พาย่าเดินนิดหน่อยจ้ะ เจ็บขา เดินนิดหน่อย Mum walk a little bit. สวัสดีตอนเช้าเช้าจ้ะ ช่วงนี้ตีสี่นะเพื่อนๆนะตีสี่ของอังกฤษจ้ะ สว่างแล้วจ้ะ บรรยากาศนะเพื่อนๆนะ อืมตะวัน ตะวันขึ้นตั้งแต่ตีสี่จ้ะเพื่อนๆ เสียงนกตีกันเงี้ยจ้ะ อันนี้บ้านย่านะ มันจะย้อนแสงหน่อยเด้อเพื่อนๆเด้อ ป่ะจ้ะ เราจะพาเดิน ข้างบ้านก็ตื่นกันแล้วจ้ะ แต่บ้านบ้านที่ว่าจอยถ่ายให้เห็นน่ะยังไม่ตื่น เขาไอ้นี่อยู่ เขานอนดึกกันมั้ง แต่อีกหลังนึงเนี่ยตื่นละเขาจะไปทำงาน เพราะเขาทำงานในฟาร์มเนาะ จ้ะ จอยไอ้ลองขากล้องใหม่ด้วยจ้ะเพื่อนๆกันสั่นแต่ว่ายังไม่ชินมือนะ มันก็เลยแบบว่า ถ่ายแบบ เขาเรียกว่าไงอะ หมุนหมุนไปหมุนมาอยู่เนี่ยจ้ะ อ่า นี่เห็นไหม วันนี้จอยก็ไม่รู้ว่าจอยจะไปไหนกันกับย่ารอให้ย่าตื่นก่อนแต่พี่แอนดี้จะไปวิ่งนะ อันนี้ก็ บ้านสแตนจ้ะ บ้านพ่อใหญ่สแตน นี่ทางเข้าบ้านย่าเด้อ บ้านหลังนี้จอยเคยเข้าไปอยู่จ้ะ เอาผักไปให้เขาแล้วก็ไปดูปลาคาร์ฟ มันจะมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่ตรงนู้น อ๋อในไก่ป่ามันมาอยู่ตรงนี้นี่เอง หอมมาก มันเหมือนดอกมะลิเนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ย จะพาไปดูตรงนี้ของย่า มันย้อนแสงนะเพื่อนๆนะ โทษที นี่จ้ะ สวยอะ น้ำคงน้ำค้างด้วยจ้ะ โทษทีด้วยจอยพูดดังไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวข้างบ้านตื่นกันเป็นแถวอีก นี่กับมุม มุมบ้านย่าก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ นี่เพื่อนๆ เป็นอย่างนี้ ตอนทำบาร์บีคิวกันก็จะมานั่งตรงนี้แหละจ้ะนะ พวกจอยก็จะมานั่งตรงนี้แหละ ตื่นเช้ามาจอยก็ชอบเดินนะเพื่อนๆนะชอบเดินโอ้ตื่นมาแล้วก็ใส่รองเท้าเดินเนี่ย เดินอ้อมบ้านเนี่ย ไป ลงไปทีนี้ เสียงนก จอยพยายามใช้ไม้กันสั่นอยู่จ้ะ เพื่อนๆนะกำลังหัดใช้อยู่ มันยังไม่ชินมือไงนะ มันก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะหมุนไปตรงไหนอะเพื่อนๆมันแบบ เล่นยากอะ สำหรับจอยนะ ต้องค่อยๆหัดเล่นไปจ้ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นภาพแบบนิ่งๆหน่อย เมื่อวานนี้แบบรีบถ่ายเลยไม่ใช่ไม่ได้ใช้ไม้เพื่อนๆเอ้ย เวียนหัวอยู่ ซื้อมาก็จะพยายามหัดใช้อะจ้ะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่นี่ อันนี้เป็นเป็นที่ บิดผ้าสมัยก่อนนะเพื่อนๆนั่นเนี่ย แต่ย่าแกมาปรับปรุง ดัดแปลง ทำไอ้นี่จ้ะ ทำ ที่ปลูกดอกไม้จ้ะ นี่จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้ก็เพื่อนบ้านจ้ะ อันนั้นก็เป็นบ้านฟาร์ม ก็คือช่วยเหลือกันนะจ๊ะคือแบบถ้าย่าไม่อยู่เขาก็มาดูแลบ้านให้ทั้งสองบ้านนี่นะบ้านที่ถ่ายเมื่อกี้หลังใหญ่ๆกับบ้านเนี้ยเขาจะมาเปลี่ยนกันดูแลถ้าเขาไม่อยู่เขาก็วานให้จ้าย่าดูแลนะเพื่อนๆต่างคนต่างอาศัยกันจ้ะเพราะอยู่ตามชนบทเนาะ เอาข้าวให้แมวให้หมาอะไรประมาณเนี้ยจ้ะนะให้กงให้ไก่ตรวจดูว่ามีไปมีไปรษณีย์อะไรมาส่งแล้วก็ เปิดออกจากไอ้ตู้ไปรษณีย์ เอาไปใส่ไว้ในบ้านอย่างเงี้ยจ้ะนะ คือย่าก็จะให้กุญแจเขาไว้เขาก็จะให้กุญแจย่าไว้จ้ะนะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ จ้ะ เดี๋ยวสายๆมาดูกันว่าพวกจอยจะไปไหนเด้อเพื่อนๆสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนสวัสดีอีกรอบนะเมื่อเช้านี้ถ่ายต้องตั้งแต่ตอนตีตีสี่แล้วนะตอนนี้ก็ประมาณ what time now Andrew?
Um, quarter past eight, eight fifteen.
แปดโมง แปดโมงสิบสี่เอ้ยแปดโมงแปดโมงสิบแปดนอนหมอบตรงนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆ นอนหมอบ นู่นนะเสียง <laughs> เสียงพี่แอนดี้จ้ะ นะเสียงพี่แอนดี้ ลุกมานี่จะเอาอาหารให้มันไปล่อมันมากินก่อนเพื่อนๆ มันชอบจ้องห้องจ้องห้องเดี๋ยวตัวเนี้ยมันกินอิ่มมาจากบ้านตรงข้างๆข้างๆกันจอยจอยก็ไม่รู้นะมันอิ่มมาแล้วมั้ง มา มาแล้วเร็ว <coughs> Come here มานี่ มันไปแล้วมุดตะคุ่มตะคุ่มไปละ มันนอนอาบมันมันนอนอาบแดดเพื่อนๆมันมันมุดไปละ วางไว้ตรงนี้เพื่อนมันมา มันไปกินข้างบ้านมาแล้วป่ะ เนี่ยจ้ะ นก เยอะ น่าจะเพื่อนที่ก็เตรียมตัวไปวิ่งส่วนจอยก็รอให้ย่าตื่นพอย่าตื่นแล้วถึงจะไปกันจ้ะ ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้นี่จ้ะพาเดินออกมาข้างนอกจ้ะ ย่าจอยเขา ปวดขาเด้อเพื่อนๆเด้อไม่ได้มากับจอยจ้ะ จอยก็จะพาเดินไปเรื่อยๆจ้ะ อันนี้ก็ผ่านฟาร์มจ้ะ ฟาร์มที่เขาเลี้ยงมงเลี้ยงหมาจ้ะ เห็นไหมแล้วก็เห่าจอยคอยดูนะ นู่นนะ เป็นหมาแบบอันนี้มันยังเด็กอยู่นะเพื่อนๆนะ มันไม่ใช่เป็นหมาใหญ่นะ เป็นหมาแบบนั้นจ้ะ เห็นไหม นี่จ้ะ เขาจะเป็นหมาแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ เมื่อกี้มันก็วิ่งมาเป็นฝูงอยู่จ้ะนะเพื่อนๆนะ มันอย่างนี้แหละจ้ะ มันเป็นแบบมันยังเป็นหมาเด็กอยู่นะเพื่อนๆนะมันไม่ใช่หมามันไม่จะไม่มันยังอายุไม่เยอะจ้ะ แต่หมาพวกเนี้ย เขาใช้ไอ้นี่จ้ะเขาเขาเลี้ยงเอาไว้สำหรับ เอาไว้พวก ไล่ เป็นหมาที่ว่าตามฟาร์มไว้ไว้ล่ากระต่ายจ้ะ ไล่แบบล่าหมาจิ้งจอกกันนะเพื่อนๆนะ มันเป็นแบบเขาเลี้ยงไว้แบบนี้จ้ะดูถนนหนทางไป อันนี้ทางบ้านย่าจ้ะ จอยพยายามจะใช้ไอ้นี่นะเพื่อนๆนะ เขาเรียกอะไรนะ ไม้กันสั่นนะเพื่อนๆอย่างที่บอกเมื่อเช้าอ่ะ อ้าวหมุนทางโน้นจะได้เห็นฟาร์ม นะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มจ้ะ เขาปลูกข้าวบาเล่นะเพื่อนๆ หรือเปล่าบาเล่นั่นแหละ ตอนนู้นก็เป็นหมู่บ้านจ้ะ มีโรงโรงเรียนจ้ะ เมื่อวานจะไม่ไปหมู่บ้านนั้นนะไปอีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะที่ไปเอายาให้ย่า เสียงมันเห่าได้ไหม บางทีมันจะตื่นแต่เช้าแล้วมันมันเห่าเพื่อนเอ้ยจะบอกให้ ปวดหัวมาก นี่จ้ะจอยจะพาเดินไปเรื่อยๆ แถวบ้านย่าอยู่นี่คือเขาจะมีคาราวานไซต์อยู่เยอะนะเพื่อนๆนะ มองมองเห็นตรงนู้น เดี๋ยวก่อนนะนก นู่นมองเห็นอยู่ไกลๆนู่นจ้ะ มันคือโรงเรียน จอยจะซูมให้ดู ซูมได้ไหมเนาะเดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมไกลๆ อันนี้ก็เป็นสวนแอปเปิลที่ว่า จอยกับย่า จอยไปขอเขาถ่ายปีที่แล้วจ้ะนะ นี่ข้างในเนี่ย เขาจะทำโรงงานน้ำดื่มจ้ะ น้ำผลไม้อะนะ สวนเนี่ย นู่นเด้อ โทษทีเด้อถ้าเหวี่ยงกล้องแรงเร็วไปหน่อย นี่จ้ะ ยืนก่อนร้อนเพื่อนๆเดินแค่นี้ร้อนละ เออ นี่จ้ะ วิวธรรมชาติ เราก็จะพาหมุนดูอย่างเงี้ย ด้านหลังที่เดินมา นี่จ้ะ จอยก็จะหมุนไปทั่วเนาะ นู่นหมู่บ้านเพื่อนๆ จ้ะ หมู่บ้านที่ว่า น้องสาวแม่ย่าเคยมาอยู่จ้ะก่อนแกจะย้ายไปอยู่สกอตแลนด์นะ อันนี้ก็ พวกคานาเดียนจ้ะคานาเดียนเนาะ ร้านอาหารจ้ะ แล้วก็พวกคาราวานจะอยู่ หน้าซอยบ้านย่าเลยจ้ะ อันนี้ก็หมวดหมู่อาหารจ้ะ นี่จ้ะ ทางตรงนั้นออกมาจากนั้นน่ะบ้านย่าจ้ะทางออกมาจากบ้านย่า อันนี้ก็ถนนใหญ่นะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจอยจะพาเดินไปเรื่อยๆจ้ะ เดินกลับแล้วเพื่อนๆ ร้อนจ้ะ ถนนเขาก็ทำแล้วรถเขาวิ่งเร็วด้วยไงมันเสาร์อาทิตย์อ่ะ มันเป็นชนบทแล้วรถมันชอบวิ่งเร็วเพื่อนๆดอกไม้ป่า งามเด้อ สวยเนาะ โอ้โห <laughs> สวยแฮะเขาท่าเขาท่าเนาะอือหือใส่กันย่าให้ว่าลูกไผ่ก็ใหญ่แล้วไปเด็ดดอกมังดอกไม้ ดอกหญ้าฮะ ใส่หู นะอือหือสุดยอดทีเนี้ยฮะ เป็นนางกลางดงเลยทีนี้ฮะ เดินผ่านบ้านที่มีหมาหนวกหูมากเพื่อนเอ้ยจะบอกไว้ก่อนนะสวย สีมันสวยดิเออทิ้งไปซะ ปกติก็บ้าอยู่แล้วทีนี้จะบ้าไปกันยาดอกไม้เหน็บหูเนี่ย เห็ดเถิดไม่มีเด้อแถวเนี้ย เห็ดแถวบ้านย่าไม่มีจ้ะจะจะบอกไปก่อนเพื่อนๆ ที่เนี่ยไม่ค่อยมีเห็ดหรอก มันต้องไปนู่น ไปทอตตันแบงค์นู่น ถึงจะมีเห็ดจ้ะตอนนี้ไม่ค่อยมี วิ่งตาเลือกกันมาละได้ยินไหม มันยังไม่รวมกลุ่มกันมันเพื่อน รอให้มันรวมกลุ่มก่อน ตัวหนึ่งก็มาดักข้างหน้าจอยเนี่ยตามหาลูกสะใภ้พี่น้องเอ้ย เปิดเมื่อกี้เปิดประตูอยู่ เห็นเปิดประตูปิดประตูแล้ว Morning ใครอะย่า แต่งตัวสวย You alright? พาย่าเดินนิดหน่อยจ้ะ เจ็บขา เดินนิดหน่อยมัม walk a little bit.
Yeah, it, it better when walking, really.
มีหมาด้วย
Oh, I see. Yeah.
แกอยากเดินออก ยืดเส้นยืดสาย
Oh, I can smell them.
ประเด็น
I can smell the dogs.
เฮ้ยเลย
Hmm.
มาแล้วเสียงมาเสียงเห่ามาแล้วเพื่อนๆเอ้ยมาไปฟูง <laughs> อย่าขำเดี๋ยวให้ดูหน้าสลอนเลย
They will. Yeah.
You think they bite us or not?
No, they're all right. Yeah.
นี่เลย
Yeah. They're only young ones, I think, these, Joy.
ไอ้ก็ก็โอนวัน also.
Yeah,
มามี Look, he face
yeah. <laughs>
coming out
He's got his head through.
นี่จ้ะ
<laughs> Hello.
Hello. Hey,
Yeah.
puppy.
They all look different. I know they look similar, but they're all different, aren't they?
But they can smell us very far, far away.
Yeah. Yeah, they can, yeah.
เช้าเยอะกว่านี้จ้ะ อันนี้แค่นี้ดูตัวนั้นมันเอาคอออกมา Mom, look that one. He put he face out.
<laughs> He's got his head through. <laughs> Be alright if we can't get back. <laughs>
Oh, it's getting back, yes.
Yeah, he's going back now, yeah. Yeah.
วิ่งมา say hello จ้ะ ถ้าใครดูประวัติของที่ประเทศอังกฤษอ่ะ จะดูจะรู้ว่าหมาพันธุ์นี้เอาไว้สำหรับอะไรเด้อเพื่อนๆเด้อ ไม่ใช่สำหรับวิ่งแข่งนะ เอาไว้สำหรับพวกเข้าป่าแบบไอ้นี่จ้ะ เข้าป่าละไอไปตะไปนี่อ่ะ ล่าพวกหมาจิ้งจอกกับกระต่ายจ้ะ The long time back to England you know it dog for for rabbit นั่นไงมัม
For, for hunting, yeah. Yeah.
Hunting rabbit for
Yeah.
พวกที่ว่า เขา
Uh, and fox.
เดี๋ยว
You kill the fox.
อืม
Yeah.
เพราะว่าอันนี้เป็นกิจการของเขาเด้อเพื่อนๆเขาเลี้ยงเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงขายเด้อเขาเป็นกิจการเขาจะจะมีพวก
Uh,
คนที่มาล่าทรงล่าสัตว์อย่างเงี้ยจ้ะนะก็จะเอาหมาพวกนี้ไปไปไล่คุมพวกกระต่ายพวก พวกหมาจิ้งจอกเงี้ยจ้ะ He alright he calm. เดี๋ยวจอยก็จะเตรียมตัวกลับแล้วจ้ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจอยก็จะจะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วจ้ะเพื่อนๆไงยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะบ๊ายบายครับทุกคน